สวัสดีครับ มุมสังเวียนนะครับ วันนี้มุมสังเวียนก็ มีมวย ดีๆมาอีก เช่นเคยนะครับ เพื่อให้แฟนมวยได้ เก็บไว้พิจารณา เกี่ยวกับการลงทุนนะครับ วันนี้ก็มี มวยรายการ ช่องNOW 26 ที่ต่อยกันที่เวทีอตก3จังหวัดนนทบุรีนะครับ ซึ่งจะ ทำการถ่ายทอดทางช่อง 26 ในวันอาทิตย์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2560 นะครับ เวลา 18:20 น.นะครับ มุมสังเวียนก็เลย หยิบเอา มวยช่องNOW 26 มาวิเคราะห์ล่วงหน้าให้แฟนมวยได้ มีข้อมูลเก็บไว้พิจารณาในการลงทุนนะครับ เริ่มเลยนะครับ คู่ที่ 1 สิงห์ดำจิตเมืองนนท์ จะพบกับน้ำเงินเพชรบางแสนกงเมืองมิน พิกัด 111 ปอนด์มาดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับ ฟอร์มของสิงห์ดำ ก็มี ชนะคะแนนเก่งชนะสิทธิ์ช่างเป่า แล้วก็แพ้คะแนนสุดสาครศักดิ์สำลิด ที่ช่อง 9 นะครับ2ฟอร์มหลังก็มี แพ้ 1 แล้วก็ชนะ 1 ส่วนฟอร์มของเพชรบางแสนนะครับ ก็มีชนะน็อกยก 4 ฟ้าประจักษ์กิจบูรพา ไฟสุดท้ายนี่ชนะคะแนนแก่นศักดิ์สอเทียนโพที่ช่องNOW ถือว่าใช้ได้นะครับ มีชนะน็อก 1 แล้วก็ชนะคะแนน 1 มวยคู่นี้ <coughs> ฝ่ายแดงนี่เป็นมวยเข่า เหนียวหนึบ ของคอแน่นมาก ส่วนฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยฝีมืออาวุธหนักรุนแรง ฟอร์มของ ทั้งคู่นี่ก็ ค่อนข้างใช้ได้ ส่วนแต่น้ำเงินจะดีกว่านิดๆ แต่วันนี้ผมยังชอบที่มวยเข่าอย่างสิงห์ดำจิตเมืองนนท์นะครับ ชอบที่เขามี เป็นมวยเข่า เหนียวแน่นมากเลยนะครับ ท้ายๆนี่น่าจะของคอตีเข่า แล้วก็เบียดแซงเอาชนะเพชร บางแสนไปได้นะครับ คู่นี้ผมชอบ มวยเข่าอย่างสิงห์ดำจิตเมืองนนท์นะครับ ขยับมาดูคู่ที่2นะครับ พญาเม่นสิทธิ์ลมหนาว จะพบกับ น้ำเงินเดชกุญชรแป๋งกองปราบนะครับ พิกัด 112 ปอนด์ มาดูฟอร์มของพญาเม่นนะครับ มีชนะคะแนน เพชรลุ่งเพชรเจริญ ไฟสุดท้ายแพ้คะแนนนนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับก็มีชนะ1แล้วก็แพ้1ส่วนฝ่ายน้ำเงินเดชกุญชร ก็มีแพ้คะแนนอุลต้า โชคธนาทิพย์ ฝ่ายสุดท้ายนี่แพ้คะแนนเพชรกลางดง ต่อเป้าเปี่ยมทรัพย์ ที่ช่อง 9 นะครับ2ฟอร์มหลังนี่ ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือแพ้ทั้ง2ฝ่ายเลย ฝ่ายแดงนี่เป็นมวยเข่ามีแข้งนำแล้วก็มี ตามด้วยประกบในตีเข่านะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่มีหมัดแล้วก็มีศอก ที่อันตรายเป็นมวยฝีมือนะครับ คู่นี้ถ้าเปรียบเทียบที่ฟอร์มนะครับฝ่ายแดงก็มีชนะ1เสมอ1ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ยังแพ้ทั้งคู่นะครับยังแจ้งเกิดไม่ได้ ผมว่าคู่นี้ ผมชอบที่มวยฟอร์มดีอย่าง ฝ่ายแดงพญาเม่นมากกว่านะครับ มีแข้งนำแล้วก็ ประกบในแล้วก็จับตีส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยฝีมือหมัดมีศอกนะครับถ้าเกิด โดน จับคอเข้าวงในแล้วยังไงอาวุธหนักๆก็ออกไม่ถนัดแน่ครับยังไงวันนี้ผมชอบที่มวย ฟอร์มสดแล้วก็ มีเข่าเสริมอย่างพญาเม่นสิทธิ์ลมหนาวมากกว่านะครับน่าจะเบียดเอาชนะ เดชกุญชรแป่งกองปราบที่ฟอร์มยังไม่ค่อยดีนักไปได้นะครับคู่นี้ผมชอบฝ่ายแดงพญาเม่นสิทธิ์ลมหนาวนะครับ เดี๋ยวมาดูคู่ที่3นะครับ ฝ่ายแดงปราบศึกมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จะพบกับน้ำเงินบินพลันชัยพิกัด124 ปอนด์ มาดูฟอร์มของฝ่ายแดงปราบศึกก่อนนะครับ มีแพ้คะแนนแสนธนงน้อยลูกบ้านใหญ่ ฝ่ายสุดท้ายนี่ชนะคะแนน ชาติพิชิตสิทธิ์อุดมชัยที่ลุมพินีก็มีแพ้1ชนะ1ส่วนฟอร์มของบินพลันชัยนะครับ ชนะคะแนนเหนือเพชรสิทธิ์ลมหนาว ฝ่ายสุดท้ายนี่คู่ชกโดนไล่ลงคือเทพบัณฑิตเพชรพญาไทที่เวทีช่องเจ็ดสีนะครับ <coughs> ฟอร์มก็ ค่อนข้างใช้ได้นะครับบิน ฝ่ายแดงปราบศึกนี่เป็นมวยฝีมือนะครับ มีแข้งมีหมัด ฝีมือนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินบินนี่เป็นมวยเข่า เหนียวเลยนะครับแล้วก็ฟอร์มดีส่วน ฝ่ายน้ำเงินนี่ก็มีชนะ1แพ้1แต่คู่นี้ผมยังชอบที่มวยเข่าอย่าง บินพลันชัยนะครับ ท้ายๆน่าจะ เบียดด้วยเพลงเข่าเอาชนะ แซงปราบศึกมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงไปได้นะครับเพราะเป็นมวยฝีมือยังไงไปปลายนี่มวยเข่า ค่อนข้างได้เปรียบกว่านิดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเกาะวงในแล้วมวยฝีมือ จะค่อนข้าง ออกอาวุธลำบากจะพลิ้วไม่ออกนะครับคู่นี้ผมชอบมวยเข่าอย่างบินพลันชัยครับ ต่อไปคู่ที่4นะครับ ฝ่ายแดงเหนือเพชรสิทธิ์ลมหนาวจะพบกับน้ำเงิน มหามงคลสอยิ่งเจริญการช่าง พิกัด121 ปอนด์นะครับ มาดูฟอร์มของเหนือเพชรสิทธิ์ลมหนาวก่อนนะครับ ก็มีแพ้คะแนนบินพลันชัยฝ่ายสุดท้ายนี่แพ้คะแนนศิวกรเกียรติเจริญชัย สองฟอร์มหลังนี่ก็ยังไม่ค่อยสวยสะดุดอยู่แพ้ทั้ง2ไฟต์นะครับ ส่วนฟอร์มของฝ่ายน้ำเงินมหามงคลนะครับก็มีแพ้คะแนนใจสิงห์กีฬาสปอร์ต ฝ่ายสุดท้ายนี่ชนะคะแนนหงพลันชัยที่ช่องเจ็ดสีนะครับ ฝ่ายแดงเหนือเพชรนี่เป็นมวยเข่า ของเดินหน้าจับคอตีเข่านะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินมหามงคลสอยิ่งเจริญการช่างนี่เป็นมวยฝีมือนะครับ มีอาวุธหนัก รุนแรงมีทั้งหมัด มีทั้งศอกนะครับ สองฟอร์มหลังนี่ก็มีแพ้1ชนะ1นะครับ คู่นี้นะครับ ฝ่ายน้ำเงิน มหามงคลนี่ค่อนข้างจะได้เปรียบเรื่องสภาพแวดล้อมนะครับเนื่องจาก คุณเดียเกียรติเพชรเป็นคนประกบคู่มวยในวันนี้ซึ่ง มหามงคลนี่ก็อยู่ในเครือของค่าย เกียรติเพชรนะครับสอยิ่งเจริญการช่างนี่คือมวยของ ในเครือของค่ายเกียรติเพชรเพราะฉะนั้นมหามงคลนี่ค่อนข้างจะได้เปรียบเรื่องหน้าเสือและสภาพแวดล้อมนะครับ ต้นๆนะครับ เข้าที่มหามงคลสอยิ่งเจริญการช่างนะครับเพราะเป็นนักมวยที่มีอาวุธหนักรุนแรงมีทั้งหมัดมีทั้งศอกลุ้นนับน็อกไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เหนือเพชร มีอาการกลัวหมัดแหยงหมัด หรือว่าโดนเข้าไปแล้วมีอาการให้เห็นนะครับก็แช่ยาวไปเลยนะครับอยู่ฝักมหามงคลยาวไปเลยแต่ถ้าเกิด3ยกผ่าน มหามงคลอาวุธของมหามงคลนี่ ทำอะไรเหนือเพชรไม่ได้คือเหนือเพชร โดนอาวุธมหามงคลแล้วไม่เจ็บนะครับ ยก ที่4เริ่มยกที่4นี่ผมว่าก็คงต้องดวลกันด้วยเพลงเข่า เพราะว่าเหนือเพชรถนัดเพลงเข่ายังไงถ้าอยู่วงนอกนี่ต้องโดนอาวุธหนักของมหามงคลแน่ๆยก4นี่เหนือเพชรต้องจับตีเข่าแน่ ถ้ามหามงคลหนีเข่าไม่ออกก็ต้องสู้ด้วยเข่า แต่ถ้าเกิด สู้กันด้วยเข่าผมว่า เพลงเข่าของเหนือเพชรน่าจะ พิชิต มหามงคลได้นะครับเพลงเข่าของเหนือเพชรจะเหนือกว่า มหามงคลครับเพราะมหามงคลนี้จะไม่ค่อยถนัดเรื่องเข่าจะถนัดไปทางหมัดแล้วก็ศอกมากกว่านะครับถ้าต้นๆเข้ามหามงคลไปก่อนปลายๆก็ค่อยขยับขยายไปที่เหนือเพชรสิทธิ์ลมหนาวนะครับคู่นี้ต้นๆเข้าฝ่ายน้ำเงินครับปลายๆค่อยขยับขยายมาอยู่ฝ่ายแดงนะครับ ขยับมาดูคู่ที่5คู่เอกนำรายการนะครับ ฝ่ายแดงศิวกรเกียรติเจริญชัย จะพบกับน้ำเงินดาวเด่นสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับพิกัด 122 ปอนด์นะครับ มาดูฟอร์มของศิวกรก่อนนะครับ ก็มีแพ้คะแนนแก่นสวนสสิประภายิม แล้วก็มาชนะคะแนนเหนือเพชรสิทธิ์ลมหนาวที่เวทีลุมพินีนะครับก็มีแพ้1แล้วก็ ชนะ1ส่วนฟอร์มของดาวเด่นนะครับก็มีชนะน็อกยก3นิเชาสุวิทย์ยิม แล้วก็มาชนะน็อกยก5เจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยที่เวทีช่อง9 2ฟอร์มหลังนี่ น็อกรวดนะครับถือว่าฟอร์มใช้ได้ ศิวกรนี่เป็นมวยเข่าแต่เป็นมวยเข่านี่เข่าค้ำวงในถ้าอยู่วงในนี่ศิวกรนี่จะใช้วิธีการขวางหน้าแล้วก็ค้ำแทงนะครับลูกนี้เป็นลูกเก่งของเขาเลยนะครับส่วน ดาวเด่นนี่ก็เป็นมวยเข่าเหมือนกันนะครับแต่เป็นมวยเข่าคล้องคอแล้วก็ตีแต่ว่ามีข้อเสียดาวเด่นมีข้อเสียคือแรงปลายไม่ค่อยดีนะครับปลายค่อนบางครั้งจะเหี่ยวปลายแล้วก็จะหมดง่ายๆครับแต่เป็นนักมวยที่มีฟอร์มสดน็อกคู่ต่อสู้มา2ฟอร์มหลังเลยนะครับ คู่นี้ก็คงต้องดวลกันที่เพลงเข่า ถ้าดาวเด่นจะมาคล้องคอก็คงต้องโดนศิวกรขวางหน้าแล้วก็ค้ำแทงเอาครับเพราะว่าศิวกรคงไม่คล้องคอแต่ใช้วิธีการขวางหน้าแล้วก็ค้ำแทงเอานะครับ ปลายๆผมก็ยังกลัวว่า ดาวเด่นศิษย์หนุ่มน้อยจะแผ่วปลายให้เห็นถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าแผ่วปลายจริงๆศิวกรนี่ค้ำแทงขย่มแทงเอาชนะเข้า คว้าชัยไปได้เลยนะครับคู่นี้ผมว่า ปลายๆศิวกร น่าจะแซง เอาชนะดาวเด่นศิษย์หนุ่มน้อยไปได้นะครับคู่นี้คู่เอกนี้ผมชอบฝ่ายแดง ศิวกรเกียรติเจริญชัยผมชอบลูกขวางหน้าแล้วก็ค้ำแทงนี่แหละครับอาจจะเป็นอาวุธเด็ดสำคัญที่จะเอาชนะฝ่ายน้ำเงินดาวเด่นศิษย์หนุ่มน้อยไปได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์ ล่วงหน้า มวยช่องNOW26เวทีอตก3จังหวัดนนทบุรีนะครับ คู่มวยก็อาจมีการเปลี่ยนแปลง ยังไงเราก็ รอดูวัน ที่ชกจริงกันอีกทีว่าข้อมูลจะมีการเปลี่ยนแปลง มากน้อยประการใดนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านโชคดีกับการ ลงทุนในมวยเวทีอตกช่องNOW26นะครับ แล้วเราจะกลับพบกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ